เธอกับฉันเป็นคนรักหมาชอบเลี้ยงหมาหลายตัวเลยบ้าพามาชีจีจีจิงช่องเธอจะมองหมาก้ามองหน้ามาเห่ามาเห่ามาเห่าเมื่อเธอมองหน้ามาเห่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 าตอนเธอตั้งหน้าตะกะจี้รักหมากันวันละนิดใกล้ชิดกันวันละหน่อยจูงหมาออกบ้านบ่อยๆก็คอยเอาหมาบังหน้าหมาฉันนั้นพันชิสุขี้เล่นน่ารักไม่ดุบูล็อกแอนล็อกไวเลอร์ถ้ารับรองแล้วเธอจะหายซะ Welcome to my YouTube channel SunLazy มาอีกแล้วนะคะแต่หัวกุลานวันนี้แหวนเพชร
วันนี้ แหวนเพชร ฉันเอาผัวฉันถือมา ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
วันนี้จะมาทำอะไรวันนี้นะคะเราก็จะมา เออเออลองสุ่มกันค่ะเด็กๆ
มุก เธอเป็นอะไรหรอ
มาแกะกล่องสุ่มนะจ๊ะเราซื้อมาจากร้านนะจ๊ะถ้าใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อได้เราซื้อมาเป็นกล่องสุ่ม เป็น
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
กล่องสุ่มอะไรวะสุ่มขนมราคาร้อยเจ็ดสิบบาทเออก็น่ารักมากดูดิมันแบบมันมุ้งมิงเกินอะ อะไรวะเนี่ยก็อะไรวะเนี่ยทุกคนดูไม่งั้นเดี๋ยวเขาหาว่าแกะผิด นี่ ชึบ ข้างในจะเป็นอะไรอะขนมอะขอเดาว่าต้องเป็นดิวโดอยู่ข้างในแน่ๆสาม สองหนึ่ง อะไรอะ อะไรอะแกะออกดิอะไรอะ อะไรอะ ได้เป็นไมดี้นะจ๊ะเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นมัชเมลโล่ช็อกโกแลตนะจ๊ะ ว้าวไปกันแล้วนี่จะเป็นอะไรเอ่ยเป็นหนังไก่กรอบนะจ๊ะเป็นอ่ะ แล้วก็เป็น ไข่ลายมาจ้ะเอ็มบราวนี่คันก็คือเป็นคันบราวนี่ทุกคนนี่แบบนี้แหละที่ฉันอยากได้ ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นคาราเมลนะจ๊ะแบรนด์มิสดรีมอีกแล้ว คอนเฟกหรอ เป็นคอนเฟกชีสนะทุกคนอันนี้ ใน เอ เอส เอ็ม อาร์ ชอบทำกันสองชิ้นนี้จะเป็นไร้สาระแล้วหนึ่ง ถุงเซอร์ไพรส์ก็ชิงให้หนึ่งอันอีกแล้วโอ้ย บราวนี่อบกรอบแบบแผ่นถือว่าอันเนี้ยคือแพงนะทุกคน ถือว่าแพงนะบราวนี่แบบเนี้ย ถือว่าคุ้มอยู่นะ ไม่มีอะไรแล้ว อันเนี้ยมันคือถุงอะไรไม่รู้ว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า เป็นของโงโง่ เป็นเป็นลูกอมฮาร์บีทแล้วก็มัสเมลโล่เมียดี้อีกแล้วนะจ๊ะตรงจากใจเนาะเรารู้สึกว่า อ่า คุ้มไหมก็คุ้ม แต่ไม่คุ้มเกินเข้าใจเขาว่าไม่คุ้มเกินไงก็คือ ไม่คุ้มเกินร้อยเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่อยากให้เรากินให้ดู เราจะบอกว่าไม่ อันหนึ่งก็ได้ เอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ไหมอันไหน อันไหน อันนี้มันจะเป็นแบบว่าคั้นอ่ะ เป็นบาวบาวนี่คั้น
I'm Peppa Pig.
หอมหอมมาก หอมบราวนี่มากทุกคน อ่ะ มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะ อืม อืม อร่อยอร่อยกินมา อร่อย ก็มีประมาณเท่านี้นะจ๊ะสำหรับกล่องสุ่มนะจ๊ะสำหรับทุกคนคิดว่าร้อยเจ็ดสิบบาทคุ้มไหมเนี่ย ทุกคนก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างเอาละกันว่า โอเค มันคุ้มกับร้อยเจ็ดสิบบาทไหมถ้าอยากไปสั่งก็ไปสั่งมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ หัวล้านไปแล้วนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย